สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเต็มข้อสล็อตนะวันนี้เรามาอยู่เกมวิทห่งกิเลนนะครับผมเกมลุกลักผมเลยนะเกมนี้นะไม่พูดแล้วไปกันเลยไม่พูดมากลำเบงวันนี้มาสองมือก้านะมาถล่มกิเลนโดยเฉพาะปัดเบรกก่อนเอาเปสองร้อยไปเลยจใจถึงครับผม อีกตัวอีกตัวเราไปลุ้นกันนาตัวนะจะเป็นยังไงนะเป็นยังไงวะเป็นยังไงวะคุณสองเออกระโดดทีละสุดสองคุณทีละสองโอ้โหไอ้บาเอ้ยคุณน้อยจังวะ เฮ้ยแ,แต่งสวยนะทำเล่นมานะทำเล่นนะอะไรลาไรสี่พันห้าแล้วซื้อไปหมื่นห้าโอเคบูนเบียงกระเบียงแล้วไปเถอะ อื้มไม่มีของไม่มีเอ้ยกินเล่นพนไปดิผมจะเป็นปแล้วเอ้ยดอกนี้สวยจัดกำไรมาเลยเอาอีเอาอีกเอาอีก สองเดียวหมื่นแปดยิย่งเลนกลับบ้านเลยได้ไหมตัวเนี้ยยางยางยังเลยเจ็ดไม่นะคุณสิบห้าอยู่เอ,อ้ยได้ปั่นคืนกินยาวเป็นงูเลยกูเอา อาการช่องสองยังมีตัวทีหานหรือเปล่ามีนะปันคืนเลยปันคืนเลยปันคืนอีกแล้ว,ส,วสมัยรุ่วนเลยมา,มาจีบแล้วมาไลอยู่จีบจังไลยอยู่ สิตช่องสามอือยิ่งเล่นเพิ่มไปเอาสิมาหม้ือแตกสมบันหันแหลกแตกบ้านช่องพังเลยเจ็ดไหมนะอู้หยเจ็ดมาสามอู้หูเกมนี้มาเร็วไปเร็วว่ะเนี่ยอู้หูไปแตกอะไเอาไม่ได้ยังมีให้ลุ้นเสมอห้าไม้สุดท้ายสี่ไม้อ่ะ เอ้ยมันเอาคืนือเปล่าวะเอออย่าเอาคืนกูขอคืนก่อนคืนความสู้ให้ประชานชนก่อนอืมไปอหกพันไอ้บ้าบ้าเป็นแล้วอืมสิบไหมจบเลย สิบปม,ม้โชคดีไหมอ้อาจบอ้อยจบอู้หูสองไม้สุดท้ายนะเป็นไงเป็นกันเคเออสิบโชคดีเหมือนเดิมม,มาสุดท้ายขอเหงเหงขอปังปังเฮ้ไอ้อปันคืนด้วยโชคดีเว้ย <C> e <at> โอ้โหสี 44, นะ่หมื่นสี่พี่น้องเอามาสองหมื่นสองหมื่นเก้าเก็บไปห้าหมื่นเก้าโอ้โหต้องจากกันเลยต้องจากในกลิบนี้ฝากเป็นกำลังใจผม้วยนะอย่ากดสมัครคลายกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวนะและอยากรู้ว่าผมเล่นเกมเว็บไหนค่ายไหนนะติดตามที่ใต้คอมเมนต์นะสำหราวันนี้นนนะาาต้องกล่าวคำคำนี้นะครับสวัสดีค่ะโอ้โหอินจัด